ใครมีปัญหาฝ้าไม่จางนะคะ วันนี้เกดอยากจะมาพูดแบบตรงจุดตรงประเด็นกันเลย หลายคนเนี่ยเจอปัญหาว่ารักษาฝ้ายิ่งไปกันใหญ่ หน้าพังเจอครีมมีสารกัดลอกนะคะ จนกระทั่งไปเลเซอร์ก็ไม่ใช่คำตอบอีก กลับมาฝ้าก็คล้ำฝ้าก็ดำ อย่างแรกเลยเราต้องทำความเข้าใจนะคะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดค่ะ แต่ถ้าเราดูแลถูกวิธีฝ้าจางได้ โดยวิธีการดูแลนะคะ มันต้องร่วมกันระหว่างสุขภาพภายในของเราด้วย ดื่มน้ำให้ได้มากๆนะคะ วันละ 2-3 ลิตร นอนพักผ่อนให้เพียงพอ การกินอาหารที่ดีช่วยได้ค่ะ เพราะร่างกายของเราเนี่ยมันต้องบ่งบอกจากข้างใน บางทีอักเสบจากข้างใน การกินอาหารที่ดีมันถึงจะส่งผลมาจากสู่ข้างนอก เช่น การกินผักผลไม้หลากสี การดูแลสุขภาพออกกำลังกายบ้าง กินโปรตีนด้วย เพราะเราต้องซ่อมแซมนะคะ ส่วนที่เราเนี่ยอักเสบหรือว่าเสียอยู่ รวมไปถึงในเรื่องของครีมเราต้องเลือกเลย ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก และวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ รีวิวจากคุณใหม่ จังหวัดระยอง ฝ้าจางแล้วเป็นลูกค้ากันถึง 2 ปี จนมั่นใจเพราะทำมาหลายอย่างหลายวิธีเลย คุณใหม่เนี่ยดูแลเป็นร้านบิวตี้ร้าน ทำผมนะคะทำผมได้สวยมากๆเลยจะดัดจะย้อมจะอะไรอยู่ระยอง ติดต่อคุณใหม่ได้เลย ต้องบอกว่าคุณใหม่เนี่ยไปจี้มาแล้วเลเซอร์มาแล้วดูแลรักษาฝ้ามาหลายวิธีหน้าพังดำเลยนะคะ เป็นจุดๆด่างดำจนกระทั่งเนี่ยเจอครีมมีสารหน้าพังไปอีก จนมีแต่คนแนะนำทำยังไงดี แล้วมาเจอ KETHY ค่ะ ใช้มาอดทนมา 2 ปี เพราะว่าเราบอกว่าของที่ไม่มีสารต้องใช้เวลา แล้ววันนี้นะคะมารีวิวแบบหน้าสวยๆใสๆจางไปแบบเยอะมากๆ และทำให้เผยหน้าใสกล้าเผยหน้าใสหรือว่าไม่แต่งหน้าเนี่ยสามารถจะออกมาพบเจอผู้คนหรือว่ามีคนทักแล้วว่าแตกต่างมากสวยใสขึ้นมากจริงๆ วันนี้ต้องบอกว่ารีวิววันนี้แรงเลยนะคะ เพราะว่าคุณใหม่เนี่ยดูแลหมดเลยทั้งเรื่องของสุขภาพด้วย เรื่องของการเลือกครีมด้วย และมั่นใจมากๆกับเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ขวดนี้ช่วยในเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน เติมน้ำให้ผิว น่าจะนุ่มขึ้นมาก ชุ่มชื้นขึ้นมากกระชับขึ้นด้วย และลดอาการแสบแดง อาการระคายเคืองจากที่เราเคยใช้ครีมมีสารมา ออกแดดจะไม่แสบแดงไม่กัดลอกนะคะ หยุดใช้หน้าไม่ดำผิวไม่บาง วันนี้คุณใหม่เปิดแล้วเปิดบินตัวแทนที่ระยอง ใครอยู่ใกล้เชิงเนินนะคะ ทักมาได้ที่คุณใหม่ค่ะ เกดต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับออเดอร์เซรั่มลดฝ้าของ KETHY นะคะ และใครที่อยากจะฟังเคล็ดลับแบบนี้ติดตามกันนะคะ เพราะเราจะมีเคล็ดลับดีๆ ดูแลผิวดูแลฝ้ามอบให้กันทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ